มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งเขาได้แจกกล้วยให้กล้องวงจรปิด ก่อนจะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปปล้นคลังเจียระไนเพชร เขาได้กวาดเอาเพชรไปจำนวนมาก เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์พุ่งชนกระจกออกมาจากตึกสูง เนื่องด้วยความเสียหายที่มหาศาลนี้ พวกเขากำลังโดนตำรวจไล่ล่าอยู่ พวกเขาได้เอาเพชรไปแจกในหมู่บ้านที่ยากจน ในสายตาตำรวจนี่คือการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เหตุการณ์ต่อมาไม่นาน พวกเขาได้แอบขึ้นมาบนเครื่องบิน พวกเขารู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินลำนี้บรรทุกเงินจำนวนมหาศาล เขาได้เปิดประตูหลังเครื่องบิน เจ้าหน้าที่พยายามปิดประตูกลับคืน แต่ก็ไม่สามารถทำได้ พวกเขาดันกองเงินให้ตกจากเครื่องบินและยังแจกกล้วยใส่กล้องอีกด้วย จากนั้นเขาก็กระโดดตามกองเงินไปพวกเขาได้พุ่งตรงมาที่เงิน และเขาพยายามตัดเชือกออกและเงินจำนวนมากก็ปลิวไปกับสายลมกระจายอยู่ทั่วท้องฟ้า มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนกำลังใช้ชีวิตอยู่ปกติ จู่ๆก็มีเงินลอยลงมาจากฟ้าผู้คนเริ่มวิ่งเก็บเงินที่ลอยลงมา แต่รู้หรือไม่ว่าพวกโจรไม่ได้เก็บเงินไว้เลยสักบาทเดียว เพราะพวกเขามีเป้าหมายเพียงแค่ต้องการทำกิจกรรม extreme โดยการกระโดดจากเครื่องบินและลงปล่องถ้ำให้ได้เพียงเท่านั้นเอง เป็นคุณจะกล้าเสี่ยงแบบนี้ไหม